Flip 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 เดี๋ยวเรา flip
ไม่มี
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Joy of Toys รายการรีวิวของเล่นสุดแสนมหัศจรรย์ของ Channel วังเด็กค่ะ วันนี้ก็อยู่กับพี่โอ่งอีกแล้ว เย้ วันนี้พี่โอ่งเนี่ยก็มาพร้อมกับการรีวิวของเล่นชิ้นใหม่ ซึ่งของเล่นชิ้นนี้เป็นเกมที่สามารถเล่นได้ทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่ก็ร่วมสนุกด้วยกันได้ค่ะ วันนี้ก็คือ แทน UNO นั่นเอง เนี่ยหลายๆคนอาจจะบอกว่าพี่โอ่ง UNO มันก็ธรรมดาใครๆก็เล่นเป็น น่าเบื่อไม่เห็นจะพิเศษตรงไหนเลย แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งรีบเบื่อกันไป เราคือรายการ The Joy of Toys ซะอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้มารีวิวแบบธรรมดาธรรมดาแบบคลาสสิก UNO แต่วันนี้เราจะมารีวิว UNO Flip กันค่ะ และน้องๆเนี่ยก็จะเห็นความพิเศษของ UNO Flip เนี่ยในช่วง Get Creative แน่นอน อดใจรอแป๊บหนึ่งนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทบทวนกฎกันก่อนว่าเล่นยังไงแล้วมีการ์ดอะไรบ้าง ถ้ายังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อ่ะ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่า UNO Flip เนี่ยเล่นยังไง แล้วมันมีการ์ดอะไรบ้าง จะเป็นยังไงไปดูกันเลย เกมนี้เนี่ยเหมาะสำหรับน้องๆวัยเจ็ดขวบขึ้นไป เล่นได้อย่างน้อยสองคนหรือมากที่สุดสิบคนต่อครั้งค่ะ มีกติกาง่ายๆคล้าย UNO ธรรมดา นั่นก็คือทุกคนจะได้การ์ดคนละเจ็ดใบ โดยเวลาลงจะผลัดกันลง ครั้งละหนึ่งใบ ลงได้เมื่อการ์ดตรงกลางเป็นเลขเดียวกันหรือสีเดียวกันกับที่มีในมือค่ะ ถ้าไม่มีใบไหนที่ตรงกันให้หยิบหนึ่งใบ ถ้ายังไม่มีก็ให้ข้าม turn เมื่อเหลือการ์ดใบสุดท้ายในมือต้องพูดว่า UNO หากคุณลืมพูดคำว่า UNO และผู้เล่นคนอื่นจับได้ คุณจะต้องหยิบการ์ดขึ้นมาอีกสองใบ สำหรับการ์ดพิเศษมีดังต่อไปนี้ค่ะ Draw one card ผู้เล่นคนถัดไปจะต้องหยิบการ์ดขึ้นมาหนึ่งใบ Reverse card ทิศทางในการเล่นจะย้อนกลับไปอีกทาง Skip card ผู้เล่นคนถัดไปจะต้องข้ามตานั้น Wild card ผู้เล่นสามารถเลือกสีได้หนึ่งสีที่ต้องการค่ะ Wild draw two card ผู้เล่นสามารถเลือกสีได้หนึ่งสี และผู้เล่นคนถัดไปจะต้องหยิบการ์ดขึ้นมาสองใบ Flip card อันนี้จะเป็นการ์ดพิเศษสำหรับ UNO Flip โดยเฉพาะ โดยทุกอย่างเนี่ยจะสลับด้านกันทันที เช่น กองการ์ดที่ใช้แล้ว กองการ์ดสำหรับหยิบ และการ์ดบนมือค่ะ Draw five card ผู้เล่นคนถัดไปจะต้องหยิบการ์ดขึ้นมาห้าใบ Skip everyone card ข้ามตาของทุกคนและให้ผู้เล่นที่ใช้การ์ดใบนี้มีสิทธิ์เล่นได้อีกตา Wild Draw Color Card ทันทีที่ใช้การ์ดใบนี้ ผู้เล่นจะเลือกสีการ์ดให้ผู้เล่นคนต่อไปได้หยิบ ผู้เล่นคนต่อไปจะต้องหยิบการ์ดจนกว่าจะได้สีที่เลือก โดยไม่สนว่าจะต้องหยิบมากเท่าไหร่ เป็นยังไงกันบ้างคะ กฎกติกาไม่ได้ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะ อ่า นั้นเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยดีกว่า แต่ก่อนเล่นเนี่ยต้องหาคนมาเล่นก่อน เดี๋ยวพี่ออกมาไปตามเพื่อนแป๊บนึงนะคะ เย้ กลับมาแล้วค่ะ พี่องกลับมาพร้อมเพื่อนแล้ว แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อชานีค่ะ
แจมมี่ค่ะ
โดนัทครับ
ว้าว ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนที่มาได้ในวันนี้ ก็วันนี้เราจะมาเล่น UNO Flip Express กัน คิดว่าน้องๆทุกคนน่าจะเคยเล่นกันมาแล้วเนาะ
ใช่
ใช่ชอบเล่นมากเลย
อืม เล่นบ่อยแล้ว นั้นพี่องค์อ่ะ วันนี้จะเพิ่มกฎพิเศษเข้าไป
กดอะไรคะพี่โอ่ง
วันนี้นะคะ พี่องค์จะเพิ่มกฎเข้าไปก็คือ ถ้าใครจับได้เลขแปดเนี่ย ต้องเอามือเนี่ยรีบตะปบไปตรงกลาง ถ้าเกิดว่าใครตะปบคนสุดท้ายอ่ะ คนนั้นออกไปเลยแพ้
โอ้ยโหดนะเนี่ย
อุ้ย
อืม แล้วสำหรับคนแพ้อะทางทีมอ่ะ เตรียมอะไรไว้ให้ด้วย แต่พี่องค์ไม่บอกหรอกนะว่าอะไร
ไปนิดนึงได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
เดี๋ยว
ไม่ได้
เอาเหอะพี่โอ่งอยากเล่นแล้วอ่ะ
มา
ได้ได้ได้ นั้นเรามาเล่นกันเลย Let's get creative มาเล่นกันเลย คนละเจ็ดใบนะจ๊ะ
ได้
พี่ขอเริ่มด้วยอะไรซอฟๆอ่ะ เอาไปก่อนเลย
อืม ลงไป
อุ้ย
ว้าวมันก็ลืม
เบ้
โอ๊ย
เบ้ ใครเป็นคนสุดท้าย
ทำไมเกมเร็วอ่ะ
ใครเป็นคนสุดท้ายเมื่อกี้
ใช่ใช่เราเราเปล่า
โดนัท ไม่โดนัท
น่า พี่เหมือนเห็นเป็นชันนี่
ใช่ ไม่เป็นไร
ชันนี่ เปิดมาก็แพ้เลย
แพ้เลยอ่ะ
ลาก่อย
อ่ะเราก็หาคนชนะต่อ
อ่ะ
โอเคเดี๋ยวเรา
นะเราเล่นกันต่อไปให้ชันนี่สังเกตการณ์ต่อนะ
สังเกตการณ์ให้
อันนี้ตาเขาใช่ปะ
คะ ใช่จ้า
แล้วคือเมื่อกี้คนลงคนแรกอะแต่ว่าแต่ว่าแพ้ แต่ว่าแพ้
ลืมลืม
โอเค ต่อต่อต่อ
เขาขอเปลี่ยนสี เป็นสีเขียว อย่าพี่โอ่ง
อ้าว ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันหยิบได้แค่ใบเดียวคือถ้าเราจั่วการ์ดมาแล้วใช่ไหมแต่ถ้าเรายังมีสีที่เราไม่อยากได้ไม่ได้อะ คือเราต้อง
ก็ข้ามไปเลย
ใช่เราต้องข้ามไปเลยเรามีสิทธิ์แค่ครั้งเดียวเท่านั้น
อ๋อ ก็คือถ้าเกิดว่าไม่มีสีที่จะลงเนี่ย เราจั่วแล้วเราก็ไม่มีอีก
อืม
ให้ข้ามไปเลย นั้นพี่ขอข้ามค่ะ
โอเค เราเอาไปเลยรักโลก
อื
โอ้ย
ม
ป้าบฟลิป
flip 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 เดี๋ยวเรา flip ให้
ฟลิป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 
เออ นั้นให้ชันนี่เป็นคนจัดการนะจ๊ะ
ปึ๊ บปึ๊ บเข้าสู่โลกอีกใบ
อ่ะ ฟลิปอันนี้ด้วย โอเค โอ้
เขาไม่มี ค่ะพี่โอ่งเลยค่ะ
ลืมตัวเมื่อกี้ จะจะแตะมือด้วย
อยากมีส่วนร่วมอยากมีส่วนร่วม
ลืมไปว่าแพ้แล้ว
เรายังไม่พร้อมที่จะไป
ไม่เป็นไรเขาก็ไม่ได้แพ้
อ่ะ
อ้าว
เหลือใคร
งั้นก็เหลือเราอยู่สองคนแล้วล่ะจ้า
มาลองประชันฝีมือกัน
มาประชันกันจ้า
ว่าใครจะเป็นเจ้าแห่ง UNO
ได้ อืม ป่าเธอ
อืมไม่มี
อีกอย่างหนึ่งอ่ะเวลาเล่น UNO Flip ที่ต้องระวังก็คือเพื่อนอ่ะจะจำการ์ดได้นะ flip ไป flip มาต้องระวังด้วย
ลงไป มีหรือเปล่าพี่โอง
อื มไม่มี แอบไม่มีเหมือนกัน
ฉันว่าวันนี้หาคนชนะไม่ได้ฉันนี่
ไม่มีเหมือนกัน
แล้วลงทำไม
<laughs> วันนี้ไม่น่ามีคนชนะแหละวันนี้
ถูก
ไม่มีจ้า
ไม่มีเหมือนกัน
อ้าว
ไม่มีคนชนะแล้ววันนี้
ลงมี
อ้าวมี
อุ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มี
พี่ก็ไม่มีเหมือนเดิมจ้าเต็มมือแล้วค่ะ
เราจะเล่นกันเรื่อยๆไม่เมื่อยไม่พักเพราะเราไม่มี
คือไม่มีใครมีการ์ดบวกเลยเหรอไหน
มันก็ต้อง
จั่วจ้า
ไม่มี แล้วก็มือสั่นมากเลย
ตื่นเต้น
ไม่ต้องตื่น
ตื่นเต้นเหรอโดน
นะตื่นเต้นเหรอตื่นเต้
เต้นไม่ต้องตื่น
ะ
นเหรอ
เต้น
เรากลัวพี่โอ่ง
ลงมาสิลงมาเลย
อุ้ย
ขอสีส้ม หนึ่ง
หนึ่งสีส้มหรือเปล่าสีส้มเว้ย
สอง
จะบอกว่า
ลืม โอ้ยเบื่อเต็ม
และคนชนะในวันนี้ก็คือ
เรา
ชวนมาเองชนะเองแล้วในส่วนของคนแพ้นะคะ
ตายแล้ว
พี่โอ่งได้เตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้เป็นอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลย เทน
อะไรอะพี่โอ่ง
อันนี้เนี่ยหนึ่งในเนี้ยเป็น น้ำผสมน้ำส้มสายช
นี
ู
่
พี่จะให้ดื่มกันคนละคำแต่มีแค่แก้วเดียวนะดื่มกันคนละคำแต่พี่อะจะสุ่ม นะจ๊ะเพราะฉะนั้นเตรียมตัวไว้ได้เลย พร้อมไหมคะ
ไม่พอ
ไม่พร้อมไม่
ไม่พออ่ะแป๊บนึงขอมาก่อนขอขอขอสมาก่อน
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อม ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมพี่สุ่มให้แล้วนะจ๊ะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอันไหนเป็นอันไหน
ไม่โดนแน่
อย่าดม
โอ้
อย่าดมอย่าดมอย่าดม นับหนึ่งถึงสามกินคนละอึกนะนับหนึ่งถึงสามกินคนละอึก หนึ่งสองสาม
ไอ้น้ำเปล่า
เจมมี่เจมมี่ โดนแจ็คพอตจ้า
อืม
เป็นไงอร่อยเปล่า
น้ำไรน้ำไรน้ำไร
อร่อยเปล่า
เหมือนอาจารย์ไงแก
น้ำส้มน้ำส้ม
เหมือนอาจารย์เออเหมือนเหมือนกินอะไร
เหมือนอาจารย์นิดนึง
คืออยากได้นะขนมเปี๊ยะปะอยากกินขนมเปี๊ยะน่าจะอร่อย
ไม่อะ ขนมเปี๊ยะกินกับอาจารย์เหรอ
เอาหมูสะเต๊ะมาด้วย
หนูสเต๊ะไหม
หมูสะเต๊ะด้วย
โอเค
โอเค ได้ได้ได้ อ่ะสัมภาษณ์ความรู้สึกนิดนึงค่ะ
ก็ก็ก็อร่อยดีค่ะแบบว่าถ้าจะมีแบบหมูสะเต๊ะมาก็น่าจะอร่อยมากๆกว่านี้
อันนั้นดื่มอีก
ไม่เป็นไรค่ะพี่โอ๋ไม่เป็นไรขอบคุณนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ กับการรีวิว UNO ในฉบับ Joy of Toys สนุกใช่ไหมล่ะ ก่อนจากกันไป เดี๋ยวพี่โอ่งมา recap กันนิดนึง ว่าวันนี้เราเล่นอะไรไป วันนี้เราเล่นเป็นรุ่น UNO Flip นะคะ แต่จะเป็นรุ่น Express ก็คือรุ่นเล็ก จะมีรุ่นใหญ่ด้วยค่ะสำหรับรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่เนี่ย วิธีการเล่นอะเหมือนกัน แต่ว่ารุ่น Flip แบบ Standard อะค่ะ อันเนี้ย ฝั่ง Dark Side เนี่ยจะบวกห้า ก็คือว่าเวลาจั่วไพ่ถ้าโดนเนี่ยโดนห้าใบเลย แล้วก็ฝั่งที่เป็น light side อะค่ะ จะเป็นแค่บวกหนึ่งแล้วก็บวกสองที่เปลี่ยนสีได้ นอกจากนี้เนี่ย UNO ก็จะมีหลายรุ่นแล้วก็มีหลายลายด้วยกันค่ะ เช่นเป็น UNO Standard นะคะ อันนี้เลยรุ่นคลาสสิกเชื่อว่าทุกคนต้องเคยเห็นแล้ว แล้วเราก็ยังมีรุ่นมินเนี่ยน มีรุ่นมิกกี้ อันที่พี่อ๋องไม่มาโชว์เนี่ย มีรุ่น บี ที เอส มีรุ่นโอลิมปิก เยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมี โดสค่ะ ที่การเล่นจะแตกต่างออกไป โดยการบวกเลข อันนี้จะใช้การบวกเลข แต่เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะลากันไปในวันนี้ ถ้าน้องๆคนไหนยังอยากให้พี่โอ่งรีวิวรุ่นไหนอีก คอมเมนต์ไว้ข้างใต้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่โอ่งจะรีวิวให้ดูในคลิปต่อๆไปค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าน้องๆชอบคอนเทนต์อย่างนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม channel วังเด็กด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พี่โอ่งกับเพื่อนๆขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา ย